อืมอืม
โอ้ยเก่งจังเลย
ไม่เป็นไรเพิ่นเองนะ
นับพอได้แล้วลูกขานับพอได้
น้ำหอดสิบแล้ว
พี่
one two three กับหอด ten แล้ว
ว้าวว้าวเขาโรงเรียนสิบ่ได้ไปสอนครูสิลูก
เก่งมอย้ายสอน เออ
ยายแตนเก่งเด้อ
เก่งนี
ยายแตน่เก่งภาษาอังกฤษเลย อืม
one two three four five six seven
ป้าเขาโรงเรียน คือสิเก่งเนาะยาย
eight nine ten
ตลาดบ่แล้ว อนุบาลสามอนุบาล
มาแล้ว สวัสดีค่ะเต้าโอ้ขายาย สวัสดีเต้าเพชรเต้าพลอย สวัสดีครับแฟนแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยค่ะ เพชรน้องพลอย ดากง่ายๆ
เดิน ดัง
คนผู้นั้นหนักเกินผู้นี้โลหนึ่งขีดหนึ่ง
นักก็ได้
สิบสามจุดสี่
ก็อ๋อ
ผู้นี้สิบสามจุดสามผู้นั้นสิบสามจุดสี่
เดินกัน น้อยเดียว
พลอยเลือนขีดหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยแฟนคลับยายแตนใจเกินแสนนะคะ ตอนนี้เพื่อนนะเพื่อนนะขอดาวหน่อยลูก หนูขอดาวยังไงนะ วิธีของหนูขอยังไงลูก เมื่อนั้นนั่นผู้ใดบูมาให้พันดวง
อืม
ขอบคุณมากค่ะ หนึ่งพันดวงมาให้น้องเพชรน้องพลอย นะ จะไหนจังว่าหลานข่อยเห็นนั่นเนาะเบิ่งเนี่ย จะไหนว่าหลานข่อยผู้ให้มาเบิ่งแน่พี่น้องผู้ให้ก็สร้างครบสามสิบสองอยู่เนาะลูกหลานเนาะ ครบสามสิบสองครบทุกอย่างอยู่เนาะลูกหลานเนาะ เฮ้ยคุณนะ มือก็ครบหาหนึ่งสองสามสี่เอาคือมีสี่นิ้วเอา มือหายไปใช้นิ้วหนึ่ง เอาไปยุพุ่นตีไปยุพุ่นหกนิ้วโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาข้างนี้หกเอาข้างนี้สี่เอากระสิบทอเก้าอยู่ตัวนี่แหม โอ้ย ตากระสองหน่วยดังกระสองหู แก้มสองข้างแขวแปดเหลี่ยมแปดสองสิบหก ข้างล่างแปดข้างเทิงแปด คอก็มีนมก็มี ดากก็มีหัวไหล่ตุดพวดพวดมันเต้นหัวไหล่ตุด หัวไหล่ตุดอุ้ยหัวไหล่ตุดพวด ครบสามสิบสองเด้อคุณนะ โอ้เจ็บยังแม่เจ็บยังเจ็บยังเจ็บยังลูกหลานเจ็บยังโอ้โอ้เจ็บยังเจ็บยังเจ็บยัง เอา เอาก็เป็นมัวมัวกล้องข่อย นี่กล้องข่อยเป็นมัวมัวเดี๋ยวข่อยเบิ่งกัน มันนั่น มัวแป้งแต่ใดบ่ได้ย้ายเสร็จกันเด้อ เสร็จแป้งกัน แกล้งไปพี่น้อง แกล้งแล้ว ถ้าในได้ดาวจักดวงอยู่ โอ้ตกตก <laughs> เจ๊พลอยขอได้ขอดาวนะเจ๊พลอย เจ๊พลอย พลอยเจ๊ พลอยเจ๊เจ๊พลอยเจ๊ เจ๊พลอยพลอยเจ๊ เจ๊พลอยพลอยเจ๊ หุ่นเนาะขึ้นไปหุ่นเจ๊พลอย เจ๊จ๋า พี่พลอย
นั่นคือไหน
น้องเพชร หุ่นน้องเพชร พี่พลอย <laughs> พี่พลอย เอา พี่พลอย กล้องแกล้งแล้วย้ายมังหันมันเมืดมันบ่ข่อยท้าแป้งให้เขาแสดงว่าแป้งมันถือข่อยเลยเซ็ตออกมังหัน พี่พลอย เอา <laughs> จ๋ามาแล้วเพชรพี่พลอย
เปียกเปียก
โอ้เปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแล้วย้ายเปียกแล้ว เปียกแล้ว
โอ้ยังก็ผาย
เอ้ยนึกว่าพายพายคัน เฮ้ย นึกว่าพาย ฮ่อ เปียกเลยบอก
เปียก
โอ้ย ทั้งลาวทั้งไทย ปนกันนี่ล่ะ คันเฮาเว้าลาวใส่บัดเว้าไทยน้ำเฮา พลอยจ๋า เอา เอา พลอยจ๋า อย่าโดดใส่พี่นะมันเจ็บนะขาหักนะอย่านะ อย่านะ อย่ากระโดดลงมานะ อ่าลงมาดีๆลงมาดีๆนะ ถ้าไม่พูดรับรองเลยพี่ลินไส้แตก ไม่ได้นะ อืม ลินไส้แตกเลยนะ ว้าวขอบคุณท่านผู้ชมดาวดวงเออ น่าจะแสงเข้ามาทางประตูอ๋อเหรอคะ โอ้ใช่ใช่ ประตู เออมันคือเป็นมัวมัวกล้องข่อย
พี่ไปเลยพี่ไป
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข่อยน้ำค้นเถอะเนี่ย อย่ากระโดดลงมานะ วันนี้ไปหาไอเดลินตาเศร้าๆไปปลุกไอ้ไอ้ว่าท่านได้ตื่นอยู่ กับไอ้มาวิน กินอีกแล้ว มาเห็นนมก็กินนมมาเห็นข้าวก็กินข้าว <laughs> กล้องยายไม่ชัดเหรอคะ กล้องยายเป็นอะไรเนาะ เช็ดก่อน เช็ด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 
โอเค
เช็ดเช็ดเช็ดปั๊มปั๊ม เช็ดแล้วแล้วเช็ดปั๊มปั๊ม เช็ดแล้วเช็ดปั๊มปั๊ม มาเก็บเห็ดพอดงละแนงเอาเต้ ออกเราเป็นหมอเห็ดพอเห็ดละโงกออกเลยป่ะนี่ โคกสนามบิน โอ้ถ้าได้ไปเอาพินน้ำตาอยู่ สั่งพินไว้เดี๋ยวเด้อจ้างวดนี่ล่ะคุณตารอเด้อเดี๋ยวอีหลาสิไปเอาพินอยู่คนละอัน บอกคุณตาไว้แน่อยู่ดงละแนงน่ะนะ สิไปเอาอยู่เด้อจ้า อีหลาไปกรุงเทพหัวตะมา อีหลาก็สิ ว่านเข่าจักสองสามมือมือเดียวก็แล้วหรอกวะแต่ว่าขันรถไถ ว่านว่านรถไถกับปั้นปั้นเลย เช็ดข้างหลังกล้องแน่เช็ดแล้ว โอ้โห กล้องคือม้อยดีล่ะ
ไปอยู่นี่
มมันท่านได้มีดาวมันเลยมันเลยมัว ดาวว่าได้มีจักดวงอยู่ <laughs> เห็นไหมเอา เพชร พลอย ไม่ใช่พลอย ไม่ใช่พลอย เออกล้องพอเป็นนี่ยังล่ะ อย่าเล่นโทรศัพท์ยายเด้อ หนู <laughs> เอา เพราะบ้านคอยให้เบิ้งหลานเบิ้งย้ายมันตัวนี้ไหม
พอไปพอไหม
ดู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 สุขาเต้นบนบน
เอาถ่ายรูปให้ยายหน่อย
โอ้เอาคือแจ่มอยู่โอ้คือคือแจ่มอยู่บดไปไปกล้องหลัง กล้องหน้าบ่แจ่มโอ้แสดงว่าหน้าหน้ามันมัว
อ่ะตามจริงเอ้ยเช็ค
ยายแต่มาเล่นน้ำค่ะพี่น้องอืม ยายแต่
สวัสดีค่ะว่างๆไหม
อ่า มาเอาวัดสิมาเอากบไปกินข่อยบัดลืมกบมา ก็สิได้เมียวันให้เตยพุ่นละ
ได้จะได้ไปบ้านในตัวต้อง
อืม ให้หลานนอนก่อนสิแลนเมียจะเข้า ชัดแล้วครับโอ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พ่นพ่นมึงทายข่อยได้ไหมแม่โอ้ยยังมือกล้องข่อย
อันนี้อันนี้จ้ะ
ถ่ายถ่ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายแล้วสวย
แม่ทายอีแหละมันมี
โอ้ถ่ายยังไงมันนี่เอาเฮ็ดเป็นมัน
เฮ็ดเป็นแล้วแล้วมึงทายกล้องเขาได้ยัง เปิดไปกล้องได้จังไหนน่ะน่ะ
ไหนไหนให้ยายดูดิโอ้ยทำไมถึงถ่ายสวยจังไหน
ไทยไทย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
บ้าเฮ็ดได้ไหนล่ะบัดนี้
ถ่ายโทรทัศน์ตกก็จะถ่ายหน่อยกลับกลาง
จึ๊บอ่ากลับแล้วนี่อ้าวอ้าวอ้าวถ่ายไปจะถ่ายเลยลูก
เต็มแล้วเนาะมันนี่เนาะ โอ้ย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 เอามาถ่ายยายเพีย
โอ้ ย
หันหน้ามาเพีย
ถ่ายเป็นแต่บัดนี้
เฮึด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 
เออเออ
ซ้ายตูดพร้อมซ้ายตูดพร้อมเล่นแอลพร้อมท้ายกล้องก็เล่นแอลพร้อม
อ่า เอาถ่ายยายถ่ายยายมา
เอาเต้นก่อนเต้นหน่อยเต้นหน่อย
อ่าให้พ่อถ่ายเจ๊จ๊จ๊ไปมา
แม่มึงนี่
เอ้ ย
โอ้ยแม่มะลีเต็ม พอแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเจ๊พลอย
มามาให้ยายดูหน่อยสิ
พอแล้วค่ะ
โอ้ยถ่ายสวยจังเลยเอาเอาออกกับเป็นมันนี้
เต้
เอาออกไปแล้ว
เป็นเมดสุแนว
เป็นมาก
ว้า
มันก็เป็นภาษาอังกฤษมาลูก
เป็นภาษาอังกฤษข่อยแล้วยายโทรศัพท์ข่อย
ไหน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 ให้
เอามาแม่
ไหนไหนให้ยายดูหน่อยสิอุ้ยมัน
ดีคอยดีคอย
เออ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 
ตัวตัวนู้น
โอ้โหลโหล
เออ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 ผู้ใดโทรมาเออโหลโหล
เออ ใครโทรมา
ไผโทรมาลูก เอารับสายให้ยายเนี่ย โอเคค่ะล่ะเอารับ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 
เออ ใครโทรมาใครโทรมา
รับมานี่ รับรับรับโทรศัพท์หน่อย อ่ะรับรับ รับก่อนรับก่อน
รับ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 ใครใครใครโทรมา ใครโทรมาหายายแตน
โนโนโนยายบี โอ้ยายบียายบียายเก็บมาหน่อย เล่น
ไปไปตรงนี้เลย
โอ้ไปกล้องอีกแล้วคือเฮ็ดเป็น
คือเห็ดเป็นมันกราบเห็ดเป็นมันไหนไหนไหนให้ยายดูหน่อยสิ
ฮะ
นี่นี่นี่
อุ้ยทำยังไงทำยังไงอุ้ยสอนยายแบบนี้เอาโอ้ยกดตรงนี้เหรอลูกโอ้
นี่นี่
เมก็บอกให้กดตรงนี้ บอกยายกดตรงนี้
นั่นเห็นไหมหล่นเลย มาเอามาให้ยายค่ะ เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ถ่ายแล้วสวยไหมเอามาให้ยายดูก่อนว่าสวยไหม
ตัวตัวสวย
สวยเหรอ ตั้งกลางเลย
เอาไหม
มีคนโทรเข้ารับหน่อย รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ
ไม่ช่วยทำ
แม่โทรมานะแม่โทรมา
แม่จะมาก่อน
แม่โทรมาก่อน ให้
จะตัวเขาจังเลยไอ้คนจะตัว
ให้แม่
เชียมาก่อน
เขาได้ เออให้แม่โทรมา
ให้แม่
เชียไหม
ก่อนเออโอเคโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เออให้ให้แม่โทรมาก่อน
กดให้ ให้แม่โทรมาก่อนโอเคไหมปะนะเอารับมารับรับรับ
ฮัลโหล มาเลยกูจะโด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  แม่ไหมแม่มาแล้วแม่
แม่มาแล้วเหรอ
ไหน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  ไหนไหนแม่
แม่กับใครอ่ะ เอ้า
เอาแม่หายไปไหนแล้วเหรอ
ว่าเดี๋ยวมีขันพิษ
ไหนไหนให้ไหนไหนให้ยายดูดิแม่โทรมาไหนไหน
หนูก็จะ
อ๋อเหรอ
เออเออเออ
โอเค
เออโอเคไหม
โอ้เหรอโอเคโอเคค่ะ
โอเคไหมโอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะให้
โอเค จ้างเอาจ้าง โอเคไหมวะเนี่ย
ว่าจะให้มึงไปเรียนหนังสือ
อะไรเรียนหนังสือโอเคไหมวะเนี่ย
A B C D E F G
อันนี้เป็น
H I J K
เสื้อ กางเกง
L M N O P Q R S T U V W X Y Z
อันอันอันนี้อะไรนี่
อ่านจบแล้วค่ะ
A N N
โอ้ N N เหรอ
เรียนกับ
A B C D อะไรคะ หนูก็อย่าเหยียบสิ หนูอย่าเหยียบหนังสือไม่ได้ค่ะ หนูห้ามเหยียบนะ The water my number my อย่างนี้ color อ่า my
แฮปปี้
<laughs> อ่านอ่านว่าอย่างนี้ <laughs> มาอย่างไม่ อัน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 แต่ my เนี่ย ซา